สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ โดยเฉพาะแบรนด์ GroundZero ครับเราได้เข้าอบรมข้อมูลเชิงลึก ทั้งในประเทศไทยและระดับภาคพื้นเอเชีย เพราะฉะนั้น เอฟ ซี GroundZero สบายใจได้ครับ เพราะว่าถ้าท่านชอบ GroundZero มาติดกับเรา รับรองเสียงดีแน่นอนครับ เราไม่ได้แค่มีของขาย แต่เรามีข้อมูลเชิงลึกที่ทำยังไงให้เสียงออกมาดี ถึงดีที่สุด เดี๋ยวมาชมรถแข่งคันใหม่ล่าสุดที่ออกแบบติดตั้งจูนเสียงโดยทีมงาน chainatsound ครับเริ่มต้นจากนะครับเริ่มต้นจาก mid bass สิบสองนิ้ว รุ่นท็อปสีแดงนะครับ เสียงกลางแปดนิ้ว ตัวท็อปสีแดงนะครับมืออาชีพต้องเล่นตัวท็อปสีแดงครับ มือสมัครเล่นก็เล่นสีเหลืองไปไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ เอฟ ซี GroundZero เลย ขอให้สุดนะครับ แล้วก็มาเล่นแหลม horn นะครับแหลม horn GroundZero เป็นแหลม horn ที่ใครฟังแล้วร้องว้าวทุกคนนะครับ เสียงคมชัดใสมีประกาย ชิ้นดนตรีเครื่องดนตรี hi-hat แฉ ride โอ้โห มีละอองเสียงสมจริงมากระดับ high-end นะครับ เราไปชมซับวูเฟอร์ซับวูเฟอร์สามดอกครับขับด้วย Power Amp GroundZero แปดพัน วัตต์เป็นเป็น Power Amp ตัวแข่งเลยครับ แปดพัน วัตต์นี่ ได้ทั้งพลังความมัน แน่น นุ่ม ลึก Impact Dynamic ทุกอย่างมาครบ อันนี้ออกแบบมาจะแข่งสามสถาบันเลยครับอ่าเอเชีย อเมริกา และก็ยุโรป เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า ความไพเราะที่แท้จริง เครื่องเสียงที่สมจริงจาก GroundZero ว่ามันดังดีคำว่าดีมากถึงมากที่สุดเป็นยังไง เดี๋ยวฟังกันครับ ฟังจบกันไปแล้วครับ ความมัน เสียงดนตรีที่เสมือนจริง